ครับผมก็เป็นเกียรติมากๆครับผมแล้วก็รู้สึกดีมากๆครับผมที่ได้มาร่วมงาน Miracle is All Around ในครั้งนี้ครับ ก็เป็นงานเกี่ยวกับ โรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองครับผมก็อยากจะมามอบความรู้แล้วก็ให้กำลังใจกับผู้ป่วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองครับ
ค่ะแล้วก็ผลงานของเราอะค่ะที่ออกแบบมีแรงบันดาลใจอะไรบ้างในแต่ละ
อ่า
ช่วงเวลาที่เราออกแบบไป
ก็วันนี้มาออกแบบเป็นถุงผ้าครับผมเป็นกล่องจุ่ม สามลายซึ่งผมเป็นคนดีไซน์ร่วมกับ พี่ artist อีกคนหนึ่งที่เขาชื่อว่าอาร์ตมีสีครับผมเป็นคนที่ช่วยผมมานานแล้วแหละก็มาช่วยออกแบบกันเป็นโปรเจกต์ในครั้งนี้เพื่อที่จะ ขายแล้วก็กำไรแล้วก็รายได้ทุกอย่างทุกส่วนรวมถึงทุนด้วยเนี่ยจะเอาไปส่งเสริมมูลนิธิของโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองครับผม
แต่ละลายมีแรงบันดาลใจอะไรบ้าง
จริงๆแรงบันดาลใจธีมหลักเนี่ยก็คือคำว่า miracle is all around love is all around คือปาฏิหาริย์ความรักกำลังใจมันอยู่รอบตัวเสมอครับผมสำหรับคนที่เป็นมะเร็งหรือว่าเป็นโรคอย่างวันนี้เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองมาคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวคุณยังมีหลายๆท่านหลายๆคนที่คอยเป็นกำลังใจ support อยู่เสมอครับผมก็ลายดีไซน์ที่ผมออกแบบเนี่ยมันจะมี3ลายจะมีลายเด็กผู้หญิงมีลายเด็กผู้ชายแล้วก็ลายสุดท้ายจะเป็นลายเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายอยู่ด้วยกันพร้อมกับสัตว์นานาชนิดซึ่งเปรียบเสมือน กำลังใจความอบอุ่นความรักแล้วก็การที่เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวครับผม
แล้วคือจากที่ได้ร่วมงานครั้งเนี้ยเรามีความรู้สึกยังไงบ้างที่บอกว่าได้มาร่วมงานครั้งนี้ค่ะ
ก็ดีใจมากๆครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับก็อยากจะ ฝากทุกๆคนไว้ว่า โรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองจริงๆเป็นโรคที่สามารถรักษาให้หายได้ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยหมั่น ดูแลร่างกายดีๆครับผมรักษาสุขภาพตรวจสุขภาพบ่อยๆแล้วก็ฝากเช็คตัวเองด้วยครับว่าตัวเองเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดว่ายิ่งเจอเร็วเนี่ย ถ้าเกิดว่ารักษาเร็วโอกาสหายมีสูงมากแล้วโรคนี้หายขาดได้ด้วยครับผมทั้งนวัตกรรมการแพทย์สมัยนี้แล้วก็นวัตกรรมยาสมัยนี้คุณหมอถ้าเกิดเชื่อฟังคุณหมอเนี่ยรับรองหายแน่นอนครับ
งั้นขออัปเดตเรื่อง
เดี๋ยวขอถามนิดนึงค่ะรู้สึกยังไงกับการประมูลรายได้ในวันนี้ยอดเยอะขนาดนี้ในวันนี้
รู้สึกดีครับรู้สึกอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านครับผมเพราะว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาจากวันนี้จะส่งเสริมกับมูลนิธิของที่นี่ครับ ก็รู้สึกดีมากๆดีใจมากๆที่ทุกคนมาร่วมบุญกันเยอะขนาดนี้
อยากบอกอะไรแฟนๆไหมคะสำหรับยอดเงินในวันนี้ที่เราได้มาค่อนข้างเยอะพอสมควร
ใช่เยอะเยอะมากครับผมตอนแรกคือไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้แต่ก็ดีใจด้วยดีใจกับทั้งแฟนๆแล้วก็ดีใจกับทั้ง โครงการมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่นี่ด้วยเช่นกันครับผมที่ได้แรง support ไปเยอะมากๆก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ป่วยทุกๆท่านจริงๆครับผมแล้วก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจกับทุกคนด้วยครับ
แล้วขออยากจะให้กำลังใจผู้ป่วยหรือคนที่ตอนนี้คิดว่าระมัดระวังหรือป้องกันอะไรอย่างเงี้ยอยากให้กำลังใจคนเหล่านี้เลยค่ะ
ก็ทุกคนไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะครับสำหรับผู้ป่วยผมเชื่อว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในกระบวนการรักษาขั้นตอนไหนคุณจะเพิ่งเจอหรือว่าคุณจะเป็นมานานแล้วหรือว่าจะเป็นระยะไหนก็ตามผมเชื่อว่านวัตกรรมยาในตอนนี้คือเมื่อกี้ผมก็ได้คุยกับทางทีมงานนะครับผมก็บอกว่านวัตกรรมยาตอนนี้สามารถรักษาให้หายขาดได้ ก็อย่าท้อนะผมสู้ต่อไปครับผมคุณไม่ได้สู้แต่เพียงลำพังแน่นอนครับ
แล้วกิจกรรมดีๆแบบนี้ถ้าสมมติว่ามีโอกาสในครั้งต่อไปจะมาร่วมงานอีกครั้งไหมคะ
แน่นอนครับ
ตอนนี้มีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ติดตามไหมคะ
ก็ผลงานเร็วๆนี้ก็จะมีรายการของทาง Workpoint ครับผมเป็นรายการ The Upgrade ครับผมเป็นพิธีกรก็ฝากรายการนี้ด้วยครับผม
แล้วมีผลงานแอบๆซ่อนๆไหม
ก็ถ้าแอบซ่อนผมก็คงไม่บอก
อ่ะแต่แปลว่ามันมีใช่ไหม
<laughs> มีครับมีคือ ก็มี secret อะไรหลายอย่างก็อยากจะให้ทุกคนลองติดตามดูครับผม
เป็น
ใช่
spoil ได้ไหมอ่ะละครซีรีส์เพลงหรือว่าอะไรยังไง
ก็ผมเป็นนักแสดงอะครับ
เออ
spoil ได้เท่านี้ครับผมพูดไม่ได้จริง
spoil ได้แค่นี้ ภายในปีนี้ไหมคะ
ๆก็คงไม่ครับอาจจะยังคงไม่ได้เห็นภายในปีนี้ครับ
ปีหน้า
คาดว่าครับ
ต้นปี
คาดว่าปีหน้าน่าจะมีอะไรสนุกสนุกอยู่ <laughs>
ขอถามช่วงเนี้ยคอนเทนต์ในแพลตฟอร์มของเราอ่ะมีเมนูอะไรอัปเดตไหมเร็วๆ
อ่าพูดถึงเมนูอาหาร ก็
ไป
ผมมีไอเดียผมซื้อวัตถุดิบมาเตรียมเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็เหลือทำครับผมก็รอติดตามนะครับอาจจะเป็นเมนูที่ผมคิดว่ารอบนี้อาจจะเป็นเมนูที่ทำง่ายๆที่บ้านแล้วกันครับ
แล้วเมื่อกี้แฟนๆอยากเห็นเต้น เต้นลง TikTok
เต้นไปแล้ว เต้นไปแล้วใน TikTok ไง
เต้นอีก
ไปย้อนดูเอา
เอา
ไปย้อนดูเอา
เอาแบบใหม่ๆคอนเทนต์ใหม่ๆที่มันเพิ่งมาอะไรอย่างเงี้ย
คอนเทนต์อะไรอ่ะ
ที่เขาเพิ่งเต้นกันนะขยับแข้งขยับขาอะไรนะเพลงนั้นอ่ะ
โอ้ยพี่ อยากเห็นผมเต้นจริงเหรอ
เต้น
ไม่เห็นไง เฮ้ยอ่ะ
ลง TikTok ไว้นะไปถ่ายลง
เหนื่อย
แค่นี้เหนื่อยแล้วเหรอ
ดาวโซดาป๊อปอีก ถ้าช่วยผมร้องได้ปะล่ะ
ได้ ได้
อาจจะไม่ตรงคีย์ใช่ไหม
อ่ะเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเขาไปถ่ายลง TikTok เอง
จริงเหรอจะให้ผมเต้นจริงเหรอ ผมลืมแล้วน่ะ
เดี๋ยวเขาถ่ายลง TikTok ให้แล้วไม่ต้องถ่ายลง อ่ะเร็ว
อ่า อ่า
ก็เต้นได้เห็นไหม
ก็เต้นได้อยู่
ได้อยู่
เต้นได้อยู่
ก็ลง
ขอบคุณนะครับ
บ่อยๆให้กลับหายคิดถึง
เขินหมดแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวพยายามจะลงคลิปเยอะๆนะครับ
อาหารเตรียมไว้หลายเมนูไหมคะ
เตรียมมาเยอะเลยครับเต็มตู้เย็นไปหมดเลยครับ
เต็มตู้เย็น
ใช่ครับตอนนี้คือเหลือแค่รอทำอย่างเดียวครับรออีกนิดนึงครับ
วันนี้เลยไหม
กดดัน
อันไหน
กดดันละ
อันไหนเดี๋ยววันนี้ลงเลย
วันโอ้โหลงเลยยากโหคอนเทนต์อาหารไม่ง่ายเลยนะกว่าผมจะเตรียมวัตถุดิบกว่าผมจะทำเนี่ยทำเสร็จไม่พอตัดต่ออีกตัดต่อแล้วลงเสียงอีก
ปกติกระบวนการในการทำคอนเทนต์อะประมาณกี่วันรวมเตรียมรวมถ่ายรวมตัดต่อ
ถ้าทำอาหารนะครับอย่างน้อยต้องมี3วันเพราะต้องมีวันคิด create เมนูหรือบางทีถ้าเกิด create ไม่ออกจริงๆก็นานนะครับ แล้วพอ create ได้ปุ๊บก็ต้องสั่งวัตถุดิบมาแล้วบางวัตถุดิบก็หายาก แล้วก็ มีการจัดเซตอีกเพราะผมก็ทำคนเดียวด้วยครับกว่าจะจัดเซตได้กว่าจะทำอะไร แล้วก็ถ่ายคลิปก็ถ่ายคนเดียวใช่ไหม จัดไฟจัดอะไรทำเสร็จ ก็ตัดต่อตัดต่อแล้วก็ลงเสียงครับ
เดียวหมดเลย
ใช่ครับก็ต้องหาวันว่างทำก็ อาจจะยากยากอยู่แต่อยากให้ทุกคนอดทนเพราะว่าคอนเทนต์แบบเนี้ยผมตั้งใจจริงๆอืม
อดทนรอใช่ไหมคะ
อดทนรอใช่ครับอดทนนิดนึงครับนิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียวครับ
จะเป็นอาหารหรือเป็นของหวานก่อน
เป็นทั้งอาหารและของหวานได้ไหมอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณนะครับ
น่ารักมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอถ่ายรูปนะคะ